เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง The Good Doctor ซีซั่นที่ 1 EP ที่ 2 นะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย วันนี้ก็เป็นวันที่ชอนได้เริ่มงานที่โรงพยาบาลวันแรกแล้วมันก็มีคนไข้อยู่เคสหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาสำหรับพวกเขาคนไข้คนนี้อาหารไม่ย่อยมา4วันมีอาการท้องผูกท้องอืดแล้วก็คลื่นไส้ขนาดให้มอร์ฟีนไปแล้วยังไม่ช่วยให้เธอหายเจ็บเลยแล้วพอลองเปิดภาพ TC สแกนขึ้นมาหมอทุกคนรู้แหละว่ามันคืออะไรแต่พวกเขายังไม่พูดเพราะกลัวว่าคนไข้จะรู้สึกไม่ดีได้แต่มีอยู่คนเดียวก็คือชอนแล้วจากการวิเคราะห์ของเขาคนไข้คนนี้มีก้อนเนื้อมะเร็งเป็นเนื้องอกชนิดร้ายแรงแล้วเนื้องอกตัวนี้ติดอยู่กับไตเลยคนไข้ฟังก็ตกใจร้ายแรงเลยเหรองั้นแปลว่าเธอกำลังจะตายใช่ไหมใช่เลยครับตายแน่นอนหมอคนอื่นก็เฮ้ยตอนนี้แค่เป็นการคาดเดาเฉยๆมันยังไม่ร้ายแรงขนาดนั้นหรอกชอนก็ย้ำอีกทำไมจะไม่ร้ายแรงแบบเนี้ยตายแน่นอนโอ้โหงั้นเราต้องไปคุยกันข้างนอกหน่อยละเองมาวันแรกเองก็เอาเลยเหรอหมอทุกคนก็บอกชอนว่าการเป็นหมอเนี่ยไม่ต้องพูดตรงขนาดนั้นก็ได้มันจะทำให้คนไข้กลัวชอนก็สงสัยว่าทำไมอ่ะเพราะยังไงเธอก็ตายถ้าเราไม่ทำอะไรเลยดร.นิวก็เลยคิดว่างั้นพวกเราก็ต้องเตรียมห้องผ่าตัดชอนเขาก็เลยสงสัยว่างั้นจะให้เขาทำอะไรดร.นิวให้ชอนเนี่ยไปทำอะไรก็ได้ที่หมอของแผนกเราไม่อยากทำเพราะว่าเขาไม่อยากให้หมอของทีมเขาต้องเสียสมาธิกับงานอื่นงานเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ให้ชอนไปทำแทนละกันชอนก็เลยวิ่งมาคุยกับดร.นิว2คนเขาก็ถามว่านี่ลงโทษอะไรเขาหรือเปล่าดร.นิวก็บอกว่าเปล่าชอนเดินกลับไปเลยดร.นิวก็สงสัยว่านี่เขาพูดอะไรชอนก็จะเชื่อหมดเลยใช่ไหมไม่คิดจะสงสัยมั่งเลยเหรอชอนบอกว่าดร.นิวเป็นคนหยิ่งมากเพราะฉะนั้นคนหยิ่งไม่จำเป็นต้องโกหกชอนเขาเลยคิดว่าที่ดร.นิวทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการจะสอนเขาเขาเลยจะเรียนรู้จากเรื่องนี้ไอ้นี่มันซื่อดีเว้ยหลังจากนั้นชอนก็ได้มาตรวจอาการคนไข้ที่ก่อนจะถูกส่งกลับบ้านเพื่อเช็คว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีพยาบาลก็ถามว่านี่จะตรวจนานแค่ไหนเนี่ยคนไข้คนนี้กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วนะชอนบอกว่า7นาทีถ้าเกิดว่าไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเลยพอชอนตรวจเสร็จเขาก็บอกว่าอยากให้คนไข้ทำ MRI ช่วงศีรษะแล้วก็หูด้วยคนไข้ก็สงสัยอ้าวแล้วไหนบอกว่าเขาจะได้กลับบ้านแล้วแล้วต้องตรวจอะไรอีกเนี่ยรอบนี้ชอนก็เลยบอกว่าถ้ารู้ผลแน่ชัดเดี๋ยวเขาจะมาบอกเพราะไม่อยากทำให้คนไข้กลัวดร.การ์ดแมนเขาก็มาเดินดูเอกสารเขาเห็นชอนนั่งทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่อยู่ที่ห้องผ่าตัดชอนบอกว่ากำลังรอผู้หญิงคนนี้ตดอยู่ฮะคืออะไรวะก็คือรอให้ผู้หญิงคนนี้ปล่อยแก๊สออกมาแต่เขาใช้คำว่าตดก็เพราะว่าจะได้ดูเป็นกันเองกับคนไข้มากขึ้นมึงดูหน้ากูด้วยหมออ่ะเราก็พอเข้าใจได้แล้วจะรอเธอตดเพื่ออะไรอาการผนังกั้นช่องจมูกคดของผู้หญิงคนนี้ได้รับการรักษาแล้วก็จริงแต่ว่าก่อนที่จะส่งตัวกลับบ้านเราต้องแน่ใจก่อนว่าเธอจะไม่มีอาการท้องอืดหลังการผ่าตัดแล้วแต่เองเลยหมอคนไข้บอกว่าเธอตดแล้วงั้นปล่อยเธอกลับบ้านได้เลยไหมชอนก็ลองเช็คกลิ่นดูน่าจะยังนะขอรอต่ออีกหน่อยแล้วกันหลังจากนั้นไม่นานดร.มาคัสหัวหน้าแผนกเขาก็มาหาดร.นิวเขาก็อยากถามความเห็นอะไรสักอย่างของดร.นิวสักหน่อยพอลองเปิดไฟล์ขึ้นมาดูดร.นิวก็บอกว่ามันก็ไม่มีอะไรนี่คนไข้ก็ดูอาการปกติไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเลยก็ใช่ไงมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่า ทำไมคนไข้คนนี้ต้องทำ MRI ด้วยดร.นิวเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็คนในทีมคุณสั่งไงแล้วการกระทำที่ไร้ประโยชน์แบบนี้คุณก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบด้วยนะชอนตอนนี้เขาก็มาตรวจดูอาการของเด็กผู้หญิงที่กำลังปวดท้องอยู่ตรวจไปได้สักพักหนึ่งพอจับท้องของเด็กผู้หญิงคนนี้จับตรงไหนก็เจ็บแล้วส่วนพ่อแม่ของเด็กผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ยก็เอาแต่ทะเลาะกันแล้วอาการแค่ลูกปวดท้องจะตรวจอะไรนานขนาดนั้นทั้งสองคนก็คิดว่าลูกก็แค่หาเรื่องไม่อยากไปโรงเรียนแค่นั้นเองชอนเขาก็เลยสั่งให้ตรวจ D-dimer ดร.นิวก็เข้ามาที่ห้องนี้ด้วยเขาก็ถามว่านี่สั่งให้ตรวจ D-dimer เพราะแค่อาการปวดท้องแค่นี้เนี่ยนะใช่เลยครับเขาก็เลยชวนดร.นิวไปคุยด้านนอกดีกว่าดร.นิวเขาสังเกตเห็นอาการของพ่อแม่ที่ยืนทะเลาะกันอยู่ตลอดพอออกมาด้านนอกเนี่ยเขาก็ถามดร.ชอนว่าพ่อแม่คู่นี้ทะเลาะกันตลอดเลยเหรอชอนบอกไม่รู้เหมือนกันก็ทั้งสองคนไม่ได้ป่วยเขาก็เลยไม่ได้สังเกตดร.นิวบอกว่างั้นคุณก็ต้องดูด้วยเพราะพ่อแม่เป็นแบบนั้นแหละลูกก็เลยแกล้งปวดท้องขึ้นมามันก็แค่อาการเรียกร้องความสนใจเฉยๆชอนคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นความผิดปกติของลำไส้ก็ได้แล้วอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยโอ้โหหมอเองคิดได้ไงเนี่ยมันแค่อาการเล็กๆน้อยๆคุณจะสั่งตรวจโดยละเอียดทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ฉลาดจริงๆเลยขอบคุณครับกูประชดแล้วนี่คุณยิ้มอะไรเนี่ยอ้าวก็คิดว่าคุณพูดถูกไงอ้าวคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าชอนทำพลาดแต่คุณไม่คิดจะบอกอะไรเขาเลยเหรอมันทำให้ทุกคนเสียเวลาเปล่ารู้ป่ะเนี่ยพยาบาลคนนี้บอกว่าจากประสบการณ์ของเธอหมอไม่มีทางฟังพยาบาลอยู่แล้วแล้วจะให้เธอพูดอะไรได้อีกโอเคก็จริงของคุณดร.นิวก็เลยบอกชอนว่าวันนี้คุณไม่ต้องทดสอบอะไรอีกถ้ามันไม่จำเป็นอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนจำเป็นไม่จำเป็นก็ให้พยาบาลคนนี้เป็นคนบอกคุณแล้วกันวันนี้เธอเป็นหัวหน้าคุณ1วันส่วนทางด้านคนไข้ที่เป็นมะเร็งอยู่ในช่องท้องตอนนี้เธอก็ยอมเซ็นยินยอมเพื่อให้เธอได้รับการผ่าตัดจากนั้นเธอก็ถูกส่งเข้าไปที่ห้องผ่าตัดแต่พอทีมของดร.นิวลองผ่าตัดที่ช่องท้องของเธอออกมาไอ้ก้อนมะเร็งก้อนนี้มันดันใหญ่กว่าผลที่สแกนออกมาได้แล้วด้วยความใหญ่ของก้อนมะเร็งทำให้พวกเขามองไม่เห็นหลอดเลือดแดงก็เลยไม่รู้ว่าจะเริ่มผ่าตัดจากตรงไหนและนี่ก็คือปัญหาของการผ่าตัดครั้งนี้จากนั้นมันก็มีพยาบาลคนหนึ่งเดินไปเรียกชอนบอกว่าดร.นิวสั่งให้ชอนไปที่ห้องผ่าตัดเดี๋ยวนี้เลยชอนเขาก็นึกว่ารอบนี้เขาจะได้เข้าห้องผ่าตัดสักทีแต่พอมาถึงเนี่ยดร.นิวบอกว่าไม่ต้องใส่ชุดหรอกเขาบอกว่าคนไข้คนนี้มันมีเนื้องอกหุ้มหลอดเลือดแดงใหญ่บริเวณหน้าท้องเอาไว้ทั้งหมดชอนบอกว่าอาการนี้ร้ายแรงมากถ้าเนื้องอกตัวนี้เข้าไปในผนังหลอดเลือดแดงมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะตัดออกมาโดยที่ไม่ฆ่าเธอคุณก็ควรตัดชิ้นเนื้อไปตรวจว่าตอนนี้เนื้องอกตัวนี้มันลามไปถึงไหนแล้วขอบคุณมากเลยคุณหมอไม่เป็นไรครับกูประชดอ้าวแล้วคุณเรียกมาที่นี่ทำไมทั้งๆที่คุณรู้ทุกอย่างที่ผมพูดอยู่แล้วแล้วคุณก็ตัดเนื้องอกส่งไปตรวจที่แลบแล้วด้วยก็เลยเรียกคุณมาที่นี่เพื่อที่จะให้วิ่งไปที่แลบให้หน่อยจากนั้นก็ไปเร่งผลตรวจเนื้องอกให้ออกมาไวๆจะได้เริ่มผ่าตัดกันต่อโอ้โหอะไรเนี่ยเรียกมานึกว่าจะให้มาช่วยงานแค่ให้ไปวิ่งเอาผลที่แลบมาเองแต่ว่าชอนเขาก็ยอมเดินไปที่แลบเจ้าหน้าที่ของแลบก็บอกว่าให้ชอนนั่งรอสัก15นาทีเดี๋ยวผลก็ออกมาแล้วแล้วพอชอนได้ผลตรวจมาเขาก็รีบมาเปิดให้ทีมของเขาดูผลมันก็คือเป็นมะเร็งกล้ามเนื้อเรียบมดลูกซึ่งมันก็เป็นข่าวที่ร้ายมากๆเพราะว่าการผ่าตัดมะเร็งแบบนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยทุกคนในทีมก็เลยถอดใจ งั้นตอนนี้พวกเราก็ทำได้แค่อย่างเดียวคือปลุกคนไข้ขึ้นมาแล้วก็บอกให้เธอรู้ว่าเธอมีเวลาอีก3เดือนที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อส่วนเรื่องการรักษาก็รักษาแบบประคับประคองไปก่อนชอนลองจินตนาการวิธีผ่าตัดขึ้นมาคนไข้มีก้อนเนื้อมะเร็งอยู่ก็จริงแต่ที่การผ่าตัดยากก็เพราะว่ามันมีไตข้างซ้ายบังเอาไว้อยู่ชอนเขาก็เลยบอกกับทุกคนว่าการผ่าตัดไม่ถึงกับขนาดเป็นไปไม่ได้แต่ว่าแค่มันยากมากๆหมอเจเลตก็ถามว่าทำยังไงเราผ่าตัดทั้งที่มองไม่เห็นไม่ได้หรอกมันก็จริงเพราะว่าไตข้างซ้ายมันบังเราอยู่แต่ว่าถ้าดูจากผลตรวจของเธอไตของเธอทั้งสองข้างแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นเราก็สามารถตัดไตของเธอออกไปได้ข้างหนึ่งแล้วถ้าไม่มีไตข้างซ้ายเราก็สามารถผ่าเนื้องอกออกมาได้นี่กำลังบอกว่าจะให้ตัดอวัยวะของเธอที่แข็งแรงออกข้างหนึ่งเหรอแต่เธออาจจะตายก็ได้นะมันก็ใช่แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยเธอก็ตายอยู่ดีชอนเขาก็ขอตัวก่อนเพราะว่าเขามีคิวต้องไปเจาะฝีโอ้หมออัจฉริยะกูไปนั่งเจาะฝีซะแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็เลยไปคุยกับดร.นิวดร.นิวเองก็คิดว่าพวกเราต้องปลุกคนไข้ขึ้นมาแล้วก็ต้องบอกเธอว่าคนไข้จะอยู่ได้แค่3เดือนหมอจาเลตก็เลยเสนอไอเดียของชอนแต่เขาไม่ได้บอกดร.นิวว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียของชอนถ้าพวกเราเอาไตข้างซ้ายของคนไข้ออกพวกเราจะได้มุมมองที่ดีขึ้นสำหรับการผ่าตัดเนื้องอกพอดร.นิวฟังไอเดียนี้เขายังคิดว่าบ้าเลยเพราะว่าการตัดอวัยวะที่ดีออกไม่มีใครเขาทำกันหรอกแต่ว่าถ้าเราได้มุมมองที่มันดีขึ้นการผ่าตัดก็จะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นเรื่องนี้มันก็จริงดร.นิวก็เลยตัดสินใจว่างั้นเขาก็จะผ่าตัดตามที่จาเลตบอกคือตัดไตของคนไข้ออกไปข้างหนึ่งแต่ถ้าเกิดพลาดคนไข้ก็จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงมากจากการผ่าตัดครั้งนี้แต่ยังไงพวกเราก็ต้องทำอยู่ดีทางชอนเองเขาก็คาใจอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องที่เขาไม่ได้ตรวจผลของเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วอยู่ๆก็ส่งเธอกลับบ้านทั้งๆที่เขายังไม่มั่นใจเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยแอบส่งตัวอย่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นไปตรวจที่แลบชอนอยากจะให้ตรวจ D-dimer ของเด็กผู้หญิงคนนี้เธออายุแค่10ขวบแล้วก็มีอาการปวดท้องเจ้าหน้าที่แลบก็เตือนว่าถ้าส่งให้เธอตรวจแบบนี้ชอนอาจจะเดือดร้อนที่หลังเอาก็ได้นะชอนเขาบอกว่าไม่เป็นไรส่วนทางด้านของทีมดร.นิวพวกเขาก็เริ่มผ่าตัดคนไข้อีกครั้งหนึ่งแล้วพอพวกเขาตัดไตข้างซ้ายออกมาได้รอบนี้มันก็ทำให้พวกเขามองเห็นก้อนมะเร็งชัดเจนขึ้นส่วนทางชอนเองตอนนี้เขาก็เพิ่งได้ผลตรวจของเด็กผู้หญิงพอลองดูผลตรวจค่าแลคเทสกับค่าอะไมเลสของเด็กสูงเล็กน้อยแต่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กมากปกติค่ามันต้องต่ำกว่านี้อีกแล้วดูเหมือนว่าชอนเขาจะนึกอะไรได้เขาก็รีบตรงไปที่บ้านของเด็กผู้หญิงคนนั้นชอนก็ลองเคาะประตูเรียกพอพ่อเด็กเปิดประตูออกมานี่มันเรื่องอะไรเนี่ยนี่ตีหนึ่งแล้วจะมาเรียกทำไมอีกชอนบอกว่าเขาลองตรวจดูผลแล้วผลมันออกมาคลุมเครือก็จริงแต่เขาคิดว่าเด็กคนนี้ลำไส้ของเธอกำลังหมุนตัวผิดปกติแล้วก็เกิดภาวะลำไส้บิดตัวโอ้โหเมื่อกี้คุณว่าอะไรนะผลที่คลุมเครืองั้นเหรองั้นคุณก็รีบกลับโรงพยาบาลไปได้แล้วตอนเช้าค่อยโทรมาใหม่ละกันแต่ชอนบอกว่าเธออาจจะไม่มีชีวิตอยู่ถึงตอนเช้าก็ได้แม่ของเด็กก็เดินมาอีกคนนึงเธอก็ถามว่าทำไมแค่ไล่คนแปลกหน้ามันยากขนาดนั้นหรือไงก็ไอหมอแปลกๆคนนี้อะดิอยู่ๆก็มาพูดอะไรไม่รู้ตอนตีหนึ่งชอนบอกว่าก็จริงที่เขาแปลกแต่เพราะว่าเขาแปลกเนี่ยแหละเขาถึงย้ำคิดย้ำทำจนกว่าจะแน่ใจว่ามันถูกต้องจริงๆและเขาก็จะยืนเคาะประตูบ้านอยู่แบบนี้แหละจนกว่าจะมั่นใจว่าเด็กคนนี้จะไม่เป็นอะไรพ่อแม่ก็เลยพาชอนไปที่ห้องของเด็กแต่พอทั้งสองคนพยายามเรียกลูกให้ตื่นขึ้นมาเธอก็ไม่ยอมตอบอะไรเลยแล้วแถมเธอก็อ้วกใส่เตียงด้วยทุกคนก็เลยคิดว่า อาการของเด็กคนนี้ไม่ปกติแล้วก็เลยจะรีบพาส่งโรงพยาบาลระหว่างทางไปโรงพยาบาลชอนเขาวัดชีพจรของเด็กผู้หญิงชีพจรของเธออ่อนมากมันจะทำให้อวัยวะทุกอย่างของเธอหยุดทำงานเขาก็เลยต้องปั๊มหัวใจไปด้วยแล้วพอมาถึงที่โรงพยาบาลเขาก็บอกให้พยาบาลเตรียมออกซิเจนเอาไว้ด้วยแล้วก็สารอะดรีนาลีนแล้วก็น้ำเกลือ1 ลิตรด้วยส่วนทางด้านทีมดร.นิวตอนนี้เขาก็ผ่าตัดเนื้องอกออกมาได้สำเร็จหมอจาเลตเองเขาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแผนนี้มันจะสำเร็จด้วยเอ้าแผนนี้คุณเป็นคนคิดเองไม่ใช่เหรอมันก็ประมาณนั้นแหละหมอส่วนทางชอนเองเขาก็กำลังทำอัลตราซาวด์เด็กผู้หญิงคนนี้อยู่เพื่อเช็คดูว่าลำไส้ของเธอเป็นยังไงบ้างจากนั้นก็ต้องลองวิเคราะห์อาการออกมาชอนบอกว่าลำไส้ของเธอบิดรอบหลอดเลือดแดงเด็กคนนี้ต้องได้รับการผ่าตัดทันทีแต่พยาบาลคนนี้บอกว่าเราต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกกับดร.นิวก่อนเพื่อให้เขาอนุมัติว่าจะผ่าตัดเด็กผู้หญิงคนนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าดร.นิวตอนนี้อยู่ในห้องผ่าตัดเขายังไม่ว่างและเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องได้รับการรักษาทันทีชอนเขาก็เลยตัดสินใจจะผ่าตัดเด็กผู้หญิงคนนี้เองเขาก็เลยสั่งให้เตรียมห้องผ่าตัดเอาไว้แล้วพอชอนกำลังจะไปผ่าตัดดร.นิวก็เดินเข้ามาพอดีเขาบอกว่าเขาจะผ่าตัดต่อเองแล้วก็บอกให้ชอนไปนอนพักก่อนเพราะว่าเคสนี้มันง่ายเขาทำคนเดียวเองก็ได้ชอนถามว่านี่แม่เขาช่วยอะไรสักหน่อยเหรอแต่หัวหน้าแผนกมาคัสเขาบอกว่าให้ชอนอยู่ต่อแล้วก็สั่งให้ดร.นิวทำกับชอนเหมือนว่าชอนเป็นหมอคนหนึ่งด้วยรอบนี้ชอนก็ได้อยู่ที่ห้องผ่าตัดแต่เขาก็ได้ถือท่อดูดเหมือนเดิมส่วนจาเลตกับแคร์ทั้งสองคนก็มาคุยกันหลังผ่าตัดจาเลตเขาภูมิใจมากเลยที่ช่วยผู้หญิงคนนั้นผ่าตัดเอาเนื้องอกออกไปได้และทำให้เธอกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งจริงๆดร.แคร์ก็ไม่ค่อยชอบที่จาเลตทำแบบนั้นที่อยู่ดีๆไปขโมยความคิดของชอนขึ้นมาจาเลตก็ถามว่าถ้างั้นทำไมตอนแรกคุณไม่บอกดร.นิวไปล่ะว่าความคิดนี้เป็นความคิดของชอนตอนแรกคุณเองก็คิดว่าความคิดนี้เป็นไอเดียที่บ้ามากแล้วมันก็น่าจะทำไม่สำเร็จเขาก็แค่เอาตัวเองไปเสี่ยงถ้าไอเดียนี้มันพลาดเขาเป็นคนรับผิดแต่พอมันสำเร็จขึ้นมาก็กลายเป็นว่าเขาเป็นคนขโมยความคิดชอนไปซะงั้นส่วนทางด้านดร.มาคัสเขาก็มาเจอกับดร.การ์ดแมนในห้องน้ำดร.การ์ดแมนก็รู้เรื่องแล้วว่าดร.มาคัสเป็นคนช่วยให้ชอนได้เข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งแต่ดร.การ์ดแมนก็รู้แหละว่ามาคัสคิดจะทำอะไรเขาคิดจะให้ชอนมีอำนาจขึ้นมาแล้วก็รอวันที่ชอนจะทำพลาดเพราะถ้าชอนทำพลาดเขาก็จะได้เขี่ยชอนทิ้งออกจากโรงพยาบาลและเขาก็จะได้ขึ้นเป็นประธานแทนดร.การ์ดแมนแต่ดร.การ์ดแมนเขามั่นใจว่าไม่ว่ามาคัสจะโยนงานอะไรก็ตามให้ชอนชอนเขาจะทำได้ทั้งหมดมาคัสเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทางไหนถ้าชอนเขาทำพลาดเขาก็ได้เป็นประธานแต่ถ้าชอนทำสำเร็จเขาก็ได้ผลงานไปด้วยมีแต่ข้อดีทั้งนั้นแหละส่วนตอนนี้เด็กผู้หญิงที่ชอนช่วยชีวิตเอาไว้อาการของเธอก็ปลอดภัยดีพ่อแม่ของเด็กก็ขอบคุณชอนมากที่ช่วยลูกของพวกเขาเอาไว้แล้วเรื่องมันก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่โดเนทกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ